สวัสดีค่ะ วันนี้สวนบอนสีลูกอีสานนะคะ ก็จะมา บอกวิธีการทำกระโจมนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ยากนะคะ แค่เดินไปในหน้าปากซอยที่มีร้านขายทุกอย่าง 20 บาท เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็น ตะกร้านะคะ ตะกร้าเสื้อผ้าพลาสติกของเรานี่แหละ ไซส์ก็เอาตามคุณผู้ชมชอบนะว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ตามขนาดบอนสีของเรานะคะ แล้วก็ถุงอันนี้เป็นถุงร้อนนะคะ ก็ขนาด เอาใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตะกร้าใหญ่ให้ใช้ถุงใหญ่ พอดีอันเนี้ย บีมีถุงใหญ่เท่านี้นะคะ มันก็เลยดูแบบว่าเป็นไอ้นี่นิดนึงนะ แล้วก็ส่วนข้างในถ้าตะกร้าไหนอ่ะ เขาไม่ทำรูนะ มันก็จะใส่น้ำได้ แต่อันเนี้ยเขาทำรูมา พอเขาทำรูมาปุ๊บ มันก็จะใส่น้ำไม่ได้ เราก็ต้องมีกะละมังนะคะ กะละมังก็ตามขนาดที่คุณผู้ชมคิดว่ามันจะใส่ในกะละมังได้นะคะ ส่วนบีมีกะละมังตัวนี้พอดีก็เลย ใช้กะละมังตัวนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนมัดบีก็ใช้เชือกฟางเนาะ เราก็หาเชือกฟางมาตามที่มี หรือว่าจะเป็นยางถุงแกงก็ได้เนาะ แล้วก็ เทน้ำลงไปนะคะ ถ้าเราจะอบบอนสีเนาะ แต่บางคนก็ ไม่อบ ก็ไม่ต้องทำตามแบบนี้เนาะ ก็เลี้ยงนอกตู้ไปเลย หรือว่าใครมีตู้ก็เอาใส่ในตู้ แต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีตู้ แต่ว่าอยากอบบอนสีให้แข็งแรงอะไรเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาบอนสีที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเนาะ อันนี้บีเลี้ยงนอกตู้นะ แต่อันนี้บีเอามาสาธิตให้ดูว่าวิธีการที่ใส่กระโจมอบเป็นยังไงเนาะ เราก็วัดตะกร้าว่า ให้มันใหญ่กว่าบอนสีของเราหน่อยเนาะ มันจะได้ไม่อึดอัดเกินไปเนาะ อันนี้ถือว่าตะกร้าก็ใหญ่ดีนะ เดี๋ยวบีจะลองวัดให้นะว่าตะกร้าเนี้ยสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวรอสักครู่ มีมือเดียว <laughs> มีหนึ่งมือ หนึ่งมือ หนึ่งมือ ประมาณ17 นิ้วครึ่งนะคะ ตะกร้า อันนี้ความสูงนะ เดี๋ยวดูปากอัน ปาก คือถ้าบอนสีเราเล็กไม่ต้องใช้ใหญ่ ไม่ใช่ต้องใช้ตะกร้าใหญ่นะ ใช้ตะกร้าเล็ก เอาตามที่ขนาดบอนสีของเราอะค่ะ ขออภัยด้วยนะ อาจจะสั่นนิดนึง เพราะว่าบีทำคนเดียว อันนี้ปาก ประมาณ 19 เซนนะคะ หรือว่า 9 นิ้วนั่นเอง ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ 19 เซนถูกแล้ว ประมาณ 19 เซนเนี่ย ถูกแล้ว นะคะ ประมาณนี้ แต่อันเนี้ย 50 นี่มันคืออะไรอ่ะ บีดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เนี่ย 10 40 หรือว่า 50 เซน 20 นิ้ว อ๋อ 19 เซ 19 นิ้ว 50 เซนติเมตรเนาะขออภัยด้วยบีดูไม่เป็น คือความกว้างของปากก็คือ 19 นิ้ว ความสูงประมาณ 17.5 นิ้วนะคะ เนี่ย ความสูง อันนี้คือสำหรับแบบบอนสีจะใหญ่หน่อยเนาะ อันนี้บอนสีของบีจะอยู่ในกระถางประมาณ 7 นิ้วนะคะ ก็จะใหญ่นิดนึง เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มัดได้เลย เนี่ยเขาก็จะอบแล้วนะ ถ้าเรามัดปุ๊บ พอดีถุงบีมันเล็กแต่เนี่ยบีอยากเอามาสาธิตให้ดูนะคะว่าถ้าเราไม่มีตู้จะใช้ทำเป็นกระโจมแบบง่ายยังไง เนี่ยเราก็มัด เนี่ยเขาก็จะควบแน่นไปแล้ว เพราะว่าเราใส่น้ำเข้าไปในนั้น เขาจะควบแน่นของเขาเองเนาะ บีไม่มีมือนะ บีก็เลยไม่ได้มัดให้ดูก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแบบทำเป็นโครงเหล็ก แล้วก็เอาถุงห่อ วิธีทำโครงเหล็กทำยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ คือ เนี่ยดูอันนี้ เทพสายรุ้งสวยมาก คือเราไปซื้อเหล็กมาที่ร้านวัสดุก่อสร้างเหล็ก แล้วก็เอามาเจาะเอาพลาสกะละมังอ่ะ เอาให้มันปากกว้างๆนะ ไม่ต้องเอาปากแคบเหมือนบี พอดีบีซื้อมานึกว่ามันจะกว้างก็เลยเนี่ยก็เลยได้ประมาณนี้ เอากว้างเอาปากกว้างไปเลยกะละมัง ก็ใบละ20 บาทเนาะ ทุกอย่าง20 แล้วก็เจาะเป็น4รูนะ 1 2 เนี่ยเห็นไหม เจาะรูแบบเนี้ย เจาะรูเข้าไปในกะละมังเลย 3 ตรงนั้น แล้วก็4 ตรงนั้น พอเจาะปุ๊บ เราก็เอาตามขนาดที่เราชอบเลยนะ เห็นไหมของบีมันจะมีทั้งสูงกลางเล็ก เนี่ย แล้วก็เล็กแบบเนี้ยบีจะใส่เป็นกระถาง4นิ้วนะ ใส่เป็นกระถาง4นิ้วบอนที่เพิ่งปลูกใหม่เมื่อกี้นะ พอดีมันไม่พอตู้ไม่พอบีก็เลยเอามาลงเป็นศิลาหุ้มทองเนาะ ก็ประมาณนี้ก็พอเราได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วความสูง เราก็นี่เลยเสียบเข้าไปเลย เนี่ย เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้เนาะ เอาเหล็กเสียบเข้าไปล็อกไว้ เสร็จปุ๊บก็ทำเป็นตัวกลมอะ ตัวกลมที่จะล็อกให้เขาไม่เสียรูป อันนี้คือบีทำไม่ดีนะ บีใช้ cable tie แล้วมันไม่ดีอะ มันต้องเอาเหล็กมัดนะ มันถึงจะไม่ขยับเขยื้อน ถ้าเป็น cable tie มันจะขยับเห็นไหมคะ มันจะขยับได้ มันต้องเอาเหล็กมัด เนี่ยใส่ ใส่บนล่างเลยก็ได้นะ เนี่ยบนแล้วก็ล่างเลยเป็นกลมๆนะ เป็นห่วงอ่ะทำเป็นห่วงให้มันพอดีกับตัวโครงที่เราใส่ก็ประมาณนี้เนาะ ถุงก็ร้านขายพลาสติก มันจะขายเป็นม้วนตามขนาด ให้เราวัดกระโจมว่าสูงเท่าไหร่ เราก็ เอาขนาดมันไปซื้อเนาะว่าเราจะใช้เอาถุงอะให้เผื่อขนาดไว้เยอะๆเลย จะได้ไม่แบบว่า ไม่มีปัญหาเนาะ เห็นไหมเนี่ยของบีก็เผื่อไว้เยอะเลย แต่อันเนี้ยมันก็ใช้ถุงเล็กได้ คือให้ดีก็ซื้อมาหลายๆขนาดอะแต่ว่าถ้าจะนั่นก็เอาใหญ่ไว้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการทำกระโจมบีไม่ได้มาทำให้ดู เพราะว่า พอดีไม่มีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ คนที่จะทำให้ดูก็ ไม่ว่างนะคะ ก็คือแฟนนั่นเองเขาทำงานอยู่ก็ไม่อยากรบกวนเขานะคะ ก็เลยมาอธิบายให้ดูว่าถ้าทำเป็นแบบตะกร้า คือมันจะไม่ได้ต้องลงแรงเยอะ เราแค่ไปซื้อเดินไปหน้าปากซอยใช่ไหม ของใครอยู่กรุงเทพใครอยู่ในเมืองเงี้ย ทุกอย่าง 20 เนี่ยมีกันเกลื่อนเมืองเนาะ เราก็ทำง่ายๆแบบนี้ไปเลยเนาะ นี่ ถ้าใครเลี้ยงนอกตู้ก็เนี่ยเอาถาดรองเบียร์เอาถาดรองนะ ให้เขาดูดกินน้ำเอง ถ้ามันสกปรกเราก็เปลี่ยนน้ำให้เขา อันนี้ก็เริ่มสกปรกแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ ไม่มีมือ ไม่ได้เอากล้องมาตั้งให้จะได้แบบว่ามัดให้ดูก็ประมาณนี้ค่ะ